สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ แล้วก็อย่าลืมช่องพระนุด้วยนะคะ ช่วยดูคลิปให้จบไม่กดข้ามด่านโฆษณานะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมและให้กำลังใจนะคะ ทหารของเรานะคะ ทหารใหม่ของเราก็เดินทางถึงค่ายอย่างปลอดภัยนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจจาก FC ทั่วโลกนะคะ นะ ที่เป็นกำลังใจนะคะ ให้ครอบครัวมาโดยตลอดนะคะ ถึงค่ายตี 2 นะคะ ตี 2 ครึ่งพอดีเลยนะคะ ก็โทรมาบอกแม่นะคะ ว่าถึงแล้วนะคะ ก็เลยป้าสาก็ตื่นแล้วก็เลยนอนไม่หลับเลยนะคะ โทรมาตี 2 ครึ่งนะ ก็ถึงค่ายแล้วนะคะ ไปรถตู้นะคะ FC <coughs> ค่าโดยสารก็ 800 นะคะ 800 บาทนะ ถ้าไปรถทัวร์ก็ไม่ถึงนะคะ รถทัวร์น่าจะประมาณ 500-600 นะคะ เต็มราคาเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นทหารก็จะได้ลดครึ่งราคาอีกนะคะ FC แต่ทีนี้มันช่วงเทศกาลนะคะ มันรถก็ไม่ว่างเนาะ ขนาดรถตู้นะคะ ก็ยังกว่าจะโทรหาได้นะคะ จริงๆนะคะ ก็อาจจะมีบางคอมเมนต์นี่นะคะ ที่คอมเมนต์มาว่าครอบครัวนี้ใจเย็นว่าจังซั่นนะคะ ใจเย็นน่าจะโทรหารถตั้งแต่หลายวัน จริงๆก็โทรหาตั้งแต่บิ๊กมาถึงแล้วนะคะ FC เพราะว่าเพื่อนบิ๊กเขาเอาเบอร์มาให้เนาะ รถตู้นะคะ ก็โทรหาตั้งแต่บิ๊กกลับมาวันที่ถึงบ้าน 31 เนาะ วันที่ 1 นะคะ เราก็โทรหารถตั้งแต่วันที่ 1 เลยนะคะ เพราะว่าเราก็กลัวรถเต็มเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ นะ เขาก็รับปากนะคะ ว่าจะมารับนะคะ วันที่ 4 นะคะ วันที่ 4 บ่าย 2 โมงนะคะ แต่เมื่อวานนะ แต่ก็รถไม่มีนะ รถไม่มี รถยังไม่มาก็ไม่โทรมาแจ้งเรานะคะ FC ก็โทรไปแจ้งเพื่อนบิ๊กนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ จะเดินทางอยู่แล้วนะคะ ค่อยโทรมาแจ้งนะคะ ว่ารถยังอยู่ระยองนะ ยังไม่กลับมาว่าอย่างนั้นนะคะ นะ ป้าสาก็เลยนะ ก็โมโหเหมือนกันนะคะ ก็ว่าให้ไปหลายอย่างนะคะ นะ เขาก็ขอโทษนะคะ จริงๆอ่ะ ถ้ารถไม่ว่างก็ต้องโทรแจ้งเราตั้งแต่หลายวันแล้วนะคะ ก็ไม่รู้เขาประสานงานกันยังไงนะคะ นะ เราก็นึกว่าได้รถแล้วนะคะ เราก็เฉยอยู่เนาะ ก็คุยแล้วก็ไม่ใช่โทรครั้งเดียวนะ FC นะคะ ช่วงเช้า เช้าวันที่ เช้าเมื่อวานนะ ป้าสาก็โทรทวนอีกนะคะ ก็ยังไม่ว่ายังไงนะคะ ก็มีแต่บอกว่าเดี๋ยวถึงเวลารับเดี๋ยวจะโทรหาอีกทีนะคะ อ้าว พอสายๆมาบิ๊กบอกว่าเพื่อนโทรมาบอกว่า รถคันที่โทรอ่ะไม่ได้ ยังไม่กลับมาจากระยองเลยนะ ป้าสาก็เลยโมโหนะคะ ป้าสาก็เลยกดโทรไปหาทันทีเลยนะ นะเขาก็รับสายนะคะ แล้วก็ว่าขอโทษด้วย โอ้ยป้าสาก็เลยบอก รถแบบบริการแบบนี้นะคะ รอบหน้าจะไม่โทรหาอีกเลยป้าสาก็เลยว่าอย่างนี้นะคะ มีอะไรก็ไม่แจ้งไม่บอกนะคะ เพราะว่าบิ๊กเขาก็ต้องกลับวันที่ 4นะคะ ห้าม ให้ถึงค่ายวันที่ 5ห้ามเกินเที่ยงนะคะ ถ้าเกินเที่ยงนะถ้ากลับไม่ทันตรงเวลาเขาก็จะ โดนทำโทษนะคะ เราก็อุตส่าห์นะคะ โทรจองไว้ตั้งหลายวันแล้วนะคะ ก็เลย ป้าสาก็เลยบอก ให้เพื่อนบิ๊กไปถาม รถทัวร์นะคะ ที่บขส.วานรนะคะเนาะเพื่อนบิ๊กก็ไปถามแต่ ก็ไม่มีว่างนะคะ พอดีนะป้าสาก็เลยโทรหาเบอร์รถตู้อีกนะคะ เพราะว่า รถตู้แถวบ้านเรามันก็มีหลายคันอยู่นะคะ พอดีคันที่ป้าสาเคยฝากข้าวไปให้พี่สาวที่ระยองนั่นแหละนะคะ ป้าสาก็เลยโทรหาเขานะคะ แต่ตอนแรกก็บอกไม่ว่างเหมือนกันนะคะ เต็มหมดนะคะเขาบอกเต็มหมด ป้าสาก็เลยว่า เขาบอกว่าวันนี้เต็มหมดแล้ว ก็เลยว่า คันอื่นมีว่างไหมเขาบอกก็ไม่มีว่างเลย เต็มหมดทุกคันเลยเที่ยว ในทีมของเขานะคะ ในทีมรถตู้ของเขานะคะ เต็มหมดทุกคันนะคะ ป้าสาก็เลยว่าคงไม่ได้กลับแล้วแหละ ก็เลย เพื่อนบิ๊กก็เลยทักไปบอก ทักเข้าไปในไลน์กลุ่มนะคะว่า สามคนนี้ไม่มีรถกลับนะกลับไม่ทันจะขอกลับเป็นวันนี้นะคะ เป็นวันที่ 5นะคะ พอดีสักพักหนึ่งนะคะ รถตู้คันนั้นก็โทรมานะคะคันที่ป้าสาโทรหานั่นแหละ เขาบอกว่ามีคน โทรมายกเลิกหนึ่งที่นะคะ เอ้ยป้าสาก็บอกหนึ่งที่ไม่ได้สิเพราะว่าบิ๊กเขามีเพื่อนด้วยต้องกลับสามคนนะคะ รถตู้เขาก็เลยว่างั้นเดี๋ยวผมจะโทรเช็คให้เดี๋ยวผมจะเช็คให้อีกรอบนึงเนาะเดี๋ยวยังไงแล้วจะโทรหานะคะ เขาก็เช็คอยู่นานเหมือนกันเนาะก็คงจะ โทรเช็คพวกรถด้วยกันนั่นแหละ พอดีเขาก็เลยโทรมาว่าได้นะคะ เดี๋ยวจะ รับไปด้วยนะคะสามคนเนาะสามคนใช่ไหมก็บอกป้าสาก็บอกว่าใช่สามคน ลงค่ายอดิศรสระบุรีด้วยกันหมดเลยนะเขาก็เลยบอกว่าได้เดี๋ยว บ่าย 3 โมงจะมารับนะคะเขาก็มารับจริงนะคะ FC นะรถคันนี้เขาไม่โกหกเนาะเพราะว่าเป็นคันที่ป้าสา บริการนะคะ ตลอดนะคะ ฝากข้าวฝากอะไรลงไปให้พี่สาวที่ระยองนะเขาก็ไม่เคยโกหกนะคะ ก็เขานัดบ่ายเขาก็มารับบ่ายนะคะ ก็ตอนแรกป้าสาก็ว่าจะโทรนั่นแหละ พอดีเพื่อนบิ๊กเขาแม่เขาหารถทาง วานอนให้นะคะ มันก็เลยผิดพลาดนะคะ จริงๆป้าสาก็มีอยู่เบอร์รถตู้นะ แต่ว่าเพื่อนบิ๊กเขาเอาเบอร์โทรให้นะคะ เป็นรถคัน บ้านจากวานอนนั่นแหละ ก็เลย นะมีไม่มีมาไม่มาก็ไม่โทรแจ้งเรานะคะ เมื่อวานก็โดนภาษาว่าไปหลายคำเหมือนกันนะคะ เจ้าของรถนะคะ ทำแบบนี้ไม่ดีเลยใครจะอยากใช้บริการ มีอะไรก็ไม่โทรแจ้งลูกค้านะจริงๆมันต้องโทรแจ้งเราตั้งแต่เนิ่นนะคะ FC เนาะมันไม่ใช่ความผิดของเรานะคะ ไม่ใช่ความผิด นะไม่ใช่ว่าภาษาไม่จองนะคะ จองแล้วนะคะ รถ นะแต่มันผิดพลาดแล้วมันไม่โทรแจ้งเรานะคะ เราก็เลยไม่รู้ นะแต่ก็โชคดีนะคะ ก็โชคดีนะที่ได้รถกลับเนาะก็ถึงค่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ FC ทุกท่านเนาะที่เป็นห่วงนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจนะคะ นะน้องก็เดินทางถึงค่ายอย่างปลอดภัยนะคะ ตี 2:30นะคะ ถึงแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ต้อง นะขอบคุณทุกท่านเนาะที่คอยเป็นห่วงเป็นใยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นเทศกาลปีใหม่ด้วยนะคะ รถมันก็เลย มี มันก็เลยลำบากนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นธรรมดาโอ้รถว่างเยอะแยะเลยนะคะ เพราะว่ารถตู้ รับจ้างแถวอีสานนะมีเยอะนะคะ FC มาบ้านวังเยี่ยมก็มีนะคะ รถตู้นะ บ้านวังเยี่ยมมีอยู่2 คันนะคะ แล้วก็บ้านใกล้ๆกันก็มีนะคะ บ้านโคกก็มี2 คันนะคะนี่แหละบ้านโคกที่ภาษา โทรไปหานี่แหละบ้านติดๆกันนี่แหละ ก็ได้ ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็ผิดที่เขาไม่โทรแจ้งเรานั่นแหละ แต่ยังไงก็น้องก็ได้กลับถึงค่ายแล้วนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ แล้วก็ฝากช่องพระนุด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ รดต้นไม้ก่อนนะคะ เห็นบอขนาดรถนะคะ ขนุนภาษาก็ยังหล่นไปแล้วลูกหนึ่ง ลูกมันเริ่มโตแล้วนะคะ FC สรุปแล้วก็เหลือแค่3 ลูกนะคะ อีกลูกหนึ่งมันหล่น